ส้มตำฝั่งนี้กินส้มตำนะคะ
ไอ้ตอมไหม ว่ายานิงกับยานิงกับข้าวนี่ก็นึกว่าหน่วยใหญ่โอ้
มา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 
มะเขือเทศ
อันเด๋มาหุ่งนะ
ทรงผมเราคือ
แต่มะเขือเทศ10 ลูกเกือบ 10 ลูก
ทรงผมสิง
แต่มะละกอเท่ากับ
โอ้
มาอยู่นี่เขาเอ็กซ์ทรงผมเพิ่มค่ะ
ลูก หัวลูกน้อย
เขาสิเฮ็ดอิหยังให้ข่อยก็ให้เฮ็ดเบิดข่อยบ่ได้ยาก
อันนี้บ่ อันนี้บ่เอเธอนะอันพี่อันนี้บ่พี่หนูนาบ่
ป้าคำใส
อันยาย
<laughs> ป้าคำใสเฮ็ดให้ข่อย
คำใส่ต้องเป็นทรงผม ทรงผมโบราณเท่าไหร่เนาะ
เออ
เขาอีเบอีโพอีเบ
อืม ป้าคำใสเฮ็ดให้
สมัยนั้น
เราคอยดัดอยู่คอยมีดัด
สมัยนั้นน่ะเนาะสมัยนั้นน่ะ เขาเอสให้ได้เนาะเราเป็นช้าง
มามามี โอ้ยกัดตัด
<laughs>
ผู้ใดมาหาบัตรแจ๋วตาย
ไม่นี่รถหนูนี่
ไหนอ่ะ
นี่นะรถสีดำนี่รถหนู
อ๋อเหรอ
แกงหน่อไม้ก็ตั้งแต่ <laughs> มื้อเช้า
นี่เสื้อถุงเสื้อโอ้ย
ท่านเขาไม่กินเขาก็ทิ่ม
นี่กระดาษ
กินข้าวก็บ่แพ้เอา
กินแล้ว
คือเจ้า
นะไม่ได้กินไปได้ก็ยังไปกินไปได้น้ำเขาว่า
กิน กับว่ากินกับว่าเอาไปนั่
กิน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 
ตำหุ่งแซ่บนะ
ถ้าเป็นเหอะ
เราเป็นคนมักกิน
คอยก็ยัง
กิน
ทั้งกินทั้งไปหาหมอทั้งกินทั้งไปหา
ไม่รู้ของใคร
โอ้
หมออยู่นี่
ทิ้งเลย
ทรงผมนะเนาะ
ตายังดีอยู่
ไม่ชื่อเลย
บ่ดัดผมมันก็ดีก็แบบผมแบน
มีเรา มีไม่ว่าเราดัดศูนย์เธอเนาะ
ผมมันน้อย ผมมันน้อยผมมันแลบ
เราดัดแบบนี้เนาะเธอเนาะ
เจ้าว่าท่านเห็นผมเอ่ย
ตัวนี้เป็นเอซัน
เออ
ผมเอ่ยหนาหนาดัดที่ไหนมัน
เนาะอันนี้เป็นเอซันดัด
เออมันตัดมาผีไหน
ฟู เอ้ยต้องมัด
มันตัดเปย
เพียงเดียวเลยเนาะ
คือเจ้าผมหน่อย
มาผีไหน
เราต้องดัดขานี้ลงมาแล้วเป็นอันนี้เนาะ
ทางนาพัดทางนาพัดไปอิดแยะหึงแนวนี้แล้ว
อ่ะ ไล่สดบ่
มันมีไปบาทนี่มันมาเดี๋ยวไปทางเรือไป
มันมีแมนยืดเนาะ
มันจะไปที่เรือมันก็ไปแล้ว
อ๋อหนังอยู่นี่หนู
ดัดดีก็ผมแบน
เอากิ๊บปักไว้ในนี้แต่ละพักเลย
เสื้อเลยเนี่ย ดัดดีก็ผมแบน
ให้เขาเช่าเอส
ผมมันน้อย
ลองไหมลองแก้ว
เช่าเอสมองหันเสียก่อน
มันน้อย
มันเราไปสตาร์ทรถแล้วสิ
ผมมันน้อยเดี๋ยวดัดเอาแล้วพอดีอยู่มันฟู
มาค่ะ FC มากินตำส้มตำตำขนมจีนแล้วบัดนี้
ไปบอกแต่เรื่องที่หลังบ้านแกก็บ่รู้3 เมตร4 เมตรเถียงกัน ตัวเจ้านี่ก็ล็อกล็อกเท่านั้นเท่านี้
อืม
เอ้ยเพิ่นต่อไปเป็น4 เมตรน่ะเท่าใด4 เมตร เอาบ่เข้าใจ4 เมตรนึงมันเท่าใดประมาณ เออก็ตามซื้อเนาะ ต่อจากหลังนี่ไปนู่นที่ ไอ้เจ้าก็ ล็อกต้นยางนี่3 3 3
เออ ไม่เข้าใจไปคนละหมองคนละที
อืม
เมื่อเราบอกผักหวานในงานก็ทั้งเราเลยเนี่ย
ไม่อึด
เต็มถังอยู่นี่
เจ้าคือมีเอามา
นี่เอ้ยต้องไปกินยา
ห้อยขาย
มาค่ะ
นี่เดี๋ยวนี่
โอ
ที่ตลาดคู่มือคู่มือ
โรคมา
้
คู่มือของ
ลาเรียกิน
เต็ม
เรา
มือนี่กินหลายก็
ถัง
เติม
เขาคือว่าอันเฮ้ยเราไปขายอยู่พ้นมดแล้ววะ
ยุงกัด
บอกเถอะ
อ๋อนั่นแล้วค่อยเราว่าไปสั่งน้ำเหล้าฮันไม่เห็นเหล้าอ่ะเราไปอยู่กเกาะ
คือมีโทรเบอร์โทรทางตลอด
เมื่อกี้มันก็หน่อยๆมันกระปุ่นแต่ตอนนี้ก็หลายหลาย
อ๋อก็เอาลงใหม่
บ่เกิดลงหัวเดียว ก็ปลาแดกเด้อ
กินเด้อนี่ข้าวนี่
มากินปลาแดก อืม
โอ้กินไปได้ดีปะ
อืม
<laughs> แต่ เกิดว่าสิซื้อมาเป็นปีบเนาะ ก็คือเลยมาตุนไว้ปลาแดกปลาคอแหมตัวใหญ่
ไม่ได้กินปลาแดะ
ของเราก็เต็มก็อย่างเก็บมานะฮะไม่ได้เอาไปขาย
สี่ 5ปี 6 ปีแล้ว
ไม่ได้ซื้อตู้ไว้
นี่ได้เอ็กกะเพราสองถ้วยนะไม่รู้จักว่าเป็นรสชาติปลาแดะนะ กินเมืองนะ
กินเรื่องของคุณจักเบื่อ
มีรู้จักว่าเป็นรสชาติปลาแดะเพราะว่าเขาไม่ได้กินถึง
อืม
อืม
เขาเคยชิมกิน
อืมบ่
อืมเขาเคย
อะไรนะ
แจ๋วแสดงว่าบ่เคยบ่กินเลยแม่นบ่คือ
ชิมกิน
กินแล้วจะเก่าเนาะ
จังผู้ใดเนาะ
อ้าว5 ปีย้อนหลังน่ะเคยกินแต่5
คือจังหลานสาว
ปีมานี่ไม่เคยกิน
อืม มันสิมีหลานสาวอยู่คนหนึ่ง
แต่ว่ามันก็มีกินบ้างนะแบบนี้นะ
อืม อืมกินนิดๆหน่อยๆไม่ได้บอกกินเป็น
อืมเออไม่ได้กินนะ
เนื้อมันจะมีหลานสาวอยู่คนหนึ่งเนาะบ่กินปลาแดกแต่ตำบักหุ่งมันใส่อยู่มันจะกิน
หนูอะมัน ไม่กินไฟบังคับนะหนูอะไม่ใช่ไม่อยากกินหรอก
แม่งหลาย
ลูกสาวเอ้ยเนาะมันอยากกินตำบักหุ่งมันมักแต่ปลาแดก
<laughs> อยู่กับ
แต่ถ้าเห็น กัดอีกแล้วบ่
ยุ่งมากเลยเอาไป
อืม
เออลูกสาว
หันทางต้าหลาย
ยุงมักเรา
ว่าไม่นุ่งเสื้ออย่าง
ก็ไปเป็นคนใส่เขาเนาะ ยืนเฮ็ดกับข้าวอยู่มันเป็นคือห้างเพลิงอะจุดๆๆๆๆมันมักตอด จนข้อยระแวงว่าเออเป็นเลือดบวกบ่เลือดบ่ดีบ่มันคือมักกินแต่
หนูก็เยอะได
มันกินอีกแล้ว
เลือดหนูก็
เอ้ยเพิ่งมีละมื้อนี้ใส่เสื้อเนี่ยเข้าเสื้อซักมันแล้วเหลือแต่โตสุดท้าย ก็เลยมักหลาย
อืม
ทั้งมือลืมอันนั้นลืมเอาอัน
เนื้อสากัน
น้ำยาล้างห้องน้ำเอามาแบบสูตรแบบขจัดคราบหนานะ
ไปซื้อมาแล้วใส่ห้องน้ำบ้าน
ตอนนั้น
เมื่อนั้นมาเห็นแล้ว
ตอนไปกรุงเทพเนาะไปกรุงเทพไปกรุงเทพ
แม่งหลายเนาะ
ไปซื้อมาขวดหนึ่ง
ไม่ได้มุ้ง ไปนอนแล้วยุ่งมันทั้งหลาย
ไปยืนอาบน้ำทั้งย่านทั้งจาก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 10กว่าคำแลนไปไป
เต็มนะ คือเดี๋ยวตุ้มสูงละ
เว้าอยู่จักยานเผลือ คอยว่ามีเฮยานเผลือเดี๋ยวนี้น่ะไม่ได้เผลือ เขายังยาน
อย่าบอกว่าจูนมากกว่ามันอันเคยวะ
เกิดเมื่อเขาจับเหรอ
มักเว้าแล้วให้มัน
แล้วบอก
โจรเผลอ
นอนคนเดียว
เนาะให้บ้านมันเอา
ในบ้านมะนาวขี้รักมา
จูนรักเงิน20,000นะ
ลักเงินเผลอ
โอ้ยเขาว่าเอา
ไอ้ดาก็มาเล่าให้เอ้ยฟังเอ้ยก็ยัง
เขาว่าเอา
แล้วเอาเพื่อเขาประกาศอยู่
ตอนนี้มีแต่มี20มันมาเอา
เขาจับเราอยู่
วัดเฮานี่นะวัด
วัดบางซื่อ
อ๋อ
เขาจับแล้ว
ตอนนี้เลยมีแต่แมงยี่สิบ มันมาบอก
เดี๋ยวนี้มันอะไรเผือ
เอาเองนอนอยู่คนเดียวยังมาบอก แต่ก็ดีกันจะได้ระวัง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ต่อไปพี่ชายหนูก็จะมากรีดยางอยู่อืม
แล้วคือยางอ่ะ
จักระวังหยังกันนอน
เสียงเพลงดังโง่
อืม
โง่ไม่ต้องกลัว
บ่จักระวังบ่ระวังกันยังธรรมดาเติ้นๆจะเลย
ไม่ต้องกลัวไปเป็นผีสางเด้อ
กินเอาเด็ก
บ่
อันปีนี้น่ะบ่มี
คือซื่อๆแต่หันบ่ย้านก็ยังกึ้งๆๆๆเอออาบน้ำจับ
อืม
เออ
ๆๆๆไว้
คอยนะ
แต่คิดแล้วมันสิย้านไง
คอยนะบ่ให้ญาติหยัง
ข้อยเอ้ยคิดแล้วมันสิย้านเออทำเป็นบ่รู้บ่สิแถมฉายไฟฉายไปย่างเข้าห้องน้ำอาบจับๆๆออกมาจับๆๆใจนะใจ
เอ อย่านแต่บ่ได้เงินเขาว่าอยู่เด้อ
บอกว่าหันย่านแล้วเขานอนอยู่เงินเขาเนาะมันก็บ่ย่านแล้ว คนนอนอยู่นี่มันก็ย่าน
มันก็บ่ย้าน
งวดหน้าถ้า
คือเก่า
แล้ว
ฝันอีหลีค่อยซื้อเด้อบัดนี้
เออซื้อรถ
อันนี้เสี่ยงซื่อๆว่ามาครั้งแรกเมืองไทย
ไม่ออกอะไร
ฟาดไป 600
มือ
18
100 คูณ 100 100คูณ100
ซิปบ่
600เลย
10ครับ 10ล้าน
แจ๋ว
ฮะ
แจ๋ว
งวดนี้บอกว่าอะไร
เออ100คูณ100
งวดนี้นะ
เออกันนี่เด้
ก็ซื้อเนาะ
บ่มาครั้งใหม่
โอ้ยคนละเจ้าเป็นมือเนาะ
นี่นั่งใกล้ๆอยู่เด้แล้วก็เขาก็ได้ว่ากันพร้อมใจ
เอา นั่งไกลๆกับบ่ปากบ่ติงมีแต่เอาเงินเขาบ่ทันได้เห็นบ่ทันได้เว้าหยังบ่ทันได้คุย
อุตส่าห์ดีใจว่ามีพยานนั่งข้างๆ
อุตส่าห์เบรกแล้วเบรกอีกเบรกแล้วเบรกอีกเบรกยังแตกอยู่เอ้าแตกก็แตกไป
เห็นเงียบ เห็นเงียบก็เลย
ว่า
กินน้ำก่อน
จ้าง 300น้อยๆตอนนั้น
เอฟซีคอยสิให้
ก็จะผ่านแล้วก็ต้องผ่านไปแล้วเนาะ
เอาก็ไม่ได้งานทำมันบ่มันก็ไม่ได้งานทำ
แต่มันก็บ่ได้ แต่มันก็บ่ได้บอกเราเอื้อนั่นแหละบอกเองว่าเออจะพอได้เบานะ
กินข้าวเด้อ FC กินแล้วบ่ได้อายไผแม่ถิน
อย่าขออย่างเดียวไอ้เดือนมันเด้อ
<laughs> ชวนละเด้อค่ะชวนกินแล้ว <laughs> มาหนึ่งห่อ
นี้พี่เขียวน่าจะทำ
โอ้ค่ะ
น่าจะคุยกันว่า
ขอบคุณนะคะ
เอากระตัวบอกมันว่า200 300ก็ถามตัว
เดี๋ยว
พี่เขียว
กินน้ำก่อน ดูวิวองค์ปู่ก่อน กินข้าวอิ่มแล้ว กินโลดเด้อข้าวนั่น
ทำอาหารทะเลสดๆใหม่ๆนะครับมาขายกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือน ออกมาดูมาชมกันก่อนนะครับถูกใจแล้วค่อยซื้อกันไป
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
เรามีปลาหมึกสดนะครับปลาทูสด กุ้งขาวสด
กินน้ำก่อนนะคะ
หอยแครง หรือจะเป็นหอยแมลงภู่นะครับ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะครับที่สนจิตสนใจ จะซื้ออาหารทะเลไว้ทำกับข้าว
โอ้ย สองตัวนี่มาแล้ว
เช้านี้เย็นนี้นะครับ ก็ออกมาดูมาชมกันได้ เรามีมาหลายอย่างครับมีปลาหมึกสด
สองตัวนี่มาแล้ว
ปลาทูสด กุ้งขาวสด หอยแครงหรือจะเป็นหอยแมลงภู่ตัวอ้วนนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณนวลสังสินชัย กดให้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ คุณเมงปุยนุ่น เมง <laughs> อะไรอะไรอะไร คุณธมนวันนะคะ คุณนวลนะคะ อ้าวพี่ต่อบ่บัดนี่ ต่อเข้าไปแล้ว
ฮะ
แอปเปิ้ลให้ดูนิดนึงนะ